บทที่51สอุรอัสซารยิยตหรือที่กระจายว่อนเป็นสุร์มักกียอยู่ในภาคที่26มีจำนวนทั้งสิ้น3ตอน60องค์การบทนี้ได้ชื่อจากองค์การที่1ตอนที่1ได้เตือนให้ตระหนักในสัจธรรมว่าจะชนะอธรรมทั้งมวลตอนที่สองกล่าวถึงการที่ท่านนาบีอิบราฮีมอะลัยฮิสสลาม ได้บุตรอันเกิดแต่นางสารหอยามเมื่อนางชราแล้วผู้ต่อมาได้เป็นนบีอิสฮะฮซึ่งเป็นต้นตระกูลของบันีอิสรออิลและบุตรอันเกิดแต่นางฮัดยัตผู้เป็นบุตรหัวปีนั้นต่อมาได้เป็นนบีอิสมาอลิลซึ่งเป็นต้นตระกูลของพวกอารับและท่านนบีมุฮัมมัดสลลัลอะลัยฮิวะสัลัมได้กล่าวถึงเรื่องของท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามกับฟิรอาวและพวกพ้อง ได้กล่าวถึงพวกอาร์ตและสมูทและในตอนที่สได้เตือนให้รู้ว่าการอธรรมของประชาชาติเหล่านั้นคือการสูญสิ้นของพวกเขาเองในบทนี้มีองค์การที่ต้องพิเคราะห์อยู่หลายตอนเช่นองค์การที่7กล่าวถึงท้องฟ้าที่เดรดาดโดยวิธีทั้งหลายซึ่งต่างโคจรตามราศีของมันสุรที่36อายะที่40ข้อนี้เป็นที่น่าอัศจรรย์ เพราะท่านนบีมุลลลฮัมมัดสลลัลอะไลฮิวสลัลมไม่ใช่นักดาราศาสตร์ที่จะรู้ได้ว่าท้องฟ้ามีการโครจรของดาวเคราะห์ต่างๆต,ต่างวงจรกันนี่เป็นหนึ่งในข้อพิสูจน์อีกมากมายว่าอัลกุรอานเป็นวาฮีไม่ใช่วรรณกรรมของมนุษย์คำว่ามหรูมในองค์การที่19หมายถึงผู้อภปปภัคไม่มีทรัพย์สินเพียงพอบางที่หมายถึง คููไม่มีอาชีพเป็นล่ำเป็นสันสุรสที่68อายะที่27พยายามทำงานเท่าใดก็ไม่เพียงพอหรือไม่มีไรายได้มากพอที่จะเลี้ยงตนเองและครอบครัวโดยสรุปมหรูมคือคนที่ไม่มีอะไรเพียงพอในการอย่างชีพและไม่เอ่ยปากขอกลับใช้ความอดทนมีคันติธรรมเป็นที่ตั้งองค์การที่49ให้หลักของเพศคู่ว่า ทุกสิ่งล้วนมีคู่จะโดยที่เรารู้หรือไม่รู้ก็ตามสุรที่36อายะที่36มนุษย์จะบรรลุความสุขได้ต่อเมื่อปฏิบัติตามพระบัญญัติของอัลลอฮ์พระองค์ไม่สงพึ่งพาอาศัยมนุษย์แต่กลับทรงประทานปัจจัยต่างๆแก่มนุษย์สุรที่51อายะที่57ถึง58ด้วยเหตุนี้ที่อัลลอฮ์ได้ทรงสร้างมนุษย์ ให้หยุดมั่นในหลักเอกภาพและละทิ้งการตั้งภาคีเทียบเทียมพระองค์ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอดดจงสนใจลมที่กระจายอย่างปลิ่ิววรน และเมฆที่อุ้มฝนหนักและนาวาที่แล่นอย่างสะดวกและมาลิกะผู้แจกจ่ายกิจการคือปฏิบัติตามพระบัญชาแก่มนุษย์แท้จริงเรื่องปรโลกที่สู่เจ้าได้ถูกสัญญาไว้นั้นเป็นความจริงแน่นอน และแท้จริงการตอบแทนจะเกิดขึ้นแน่นอนจงสนใจท้องฟ้าที่ดีระดาษด้วยวิธีทั้งหลายสำหรับการโคจรของดาวเคราะห์แท้จริงสู่เจ้าอยู่ในการพูดหรือความคิด ที่ขัดแย้งเกกกี่ยวับปรโลเขาผู้นั้นถูกหันไปจากมันสัจธรรมคือผู้ที่หันเหโดยสมัครใจจากการศรัทธาและการทำดีความวิบัติจงมีแก่ผู้ชอบกูเรื่องเท,ท็จท่านมุญจาฮิตอธิบายว่า กุติล่าคือลุยนูหมายถึงถูกให้งดความเมตตาจากอัลลอฮ์ดูอัลบุคอรีกิตาบุตตบซีรอัสซาริยัดบรรดาผู้ละเลยมัวเมาอยู่ในความเซอเซอะอย่างท่วมทน้นพวกเขาถามว่าวันแห่งการตอบแทนจะเกิดขึ้นเมื่อใด จงกล่าวเถิดวันซึ่งพวกเขาจะถูกเผาหรือทดลองบนไฟนรกุกลลจงชิมการทำเข็นหรือการลงโทษของสู่เจ้าเถิดที่ได้ก่อไว้ในโลกนี่คือ ที่สู่เจ้าอย่ากร้นเร่งมันอแท้จริงผู้สรวมตนจากความชั่วจะอยู่ในสวนสวรรค์หลากหลายและน้ําพุหลายแห่งเป็นผู้รับมอบ ที่พระผู้อภิบาลของพวกเขาทรงประทานแก่พวกเขาเพราะว่าแต่ก่อนนั้นพวกเขาเป็นผู้ทําการดีต่อตอนเองและผู้อื่นพวกเขาหลับแต่เพียงส่วนน้อยของกลางคืน และยามรุ่งสางของพวกเขาตื่นขึ้นนมาขอการอภัยโทษและในทรัพย์สินของพวกเขานั้นมีส่วนสำหรับผู้ขอและผู้ไม่เอ่ยขอเนื่องจากฐานะทางสังคมและหมายถึงสัตว์ด้วยและิลอัอายตุลลิลมูกน ين. และในแผ่นดินนี้มีสัญญาณต่างๆสำหรับผู้เชื่อมัน่นในการฟื้นขึ้นในปรโรกและในตัวของสู่เจ้าเองก็มีสัญญาณด้วยสู่เจ้าไม่เห็นคือไม่คิดดูหรือ นาฟากฟ้านั้นมีเครื่องอย่างชีพสำหรับสู่เจ้าคือน้ำฝนและการวะฮีจากอัลลอฮ์และที่สู่เจ้าได้ถูกสัญญาไว้ว่าจะถูกตอบแทนตามการงานดังนั้นจึงขอสาบาน ต่อพระผู้อภิบาลแห่งชั้นฟ้าและแผ่นดินนี้ว่าแท้จริงอัลกุรอานนี้มันคือความจริงอย่างที่สู่เจ้าสนทนาความจริงแก่กันและกันและมีข้อความที่เข้าใจได้ง่ายีได้มีเรื่องราวของเมไาลากะจำแรงเป็นแขกผู้มีเกียรติของอิบราฮมมาถึงเจ้าบ้างไหม เมื่อพวกเขาเข้ามาหาเขาพวกเขากล่าวว่าสานติเขาอิบรอฮีมก็กล่าวว่าสานติพลางคิดว่าพวกนี้เป็นมูชนผู้แปลกหน้าไม่เคยรู้จักมาก่อน ฟราอีลาอัลิฮิฟะจาบิอจลิซมนแล้วเขาอิบราฮีมก็กลับไปที่ครอบครัวของเขาแล้วนำลูกวัวอ้วนที่ย่างแล้วออกมาแล้ววางมันไว้ต่อหน้าพวกเขาพลางกล่าวว่าพวกท่านไม่กินหรือ فأوجس م ดังนั้นเมื่อพวกเขาไม่กินเขาก็รู้สึกกลัวพวกเขาพวกเขากล่าวว่าอย่ากลัวเลยและพวกเขาได้แจ้งข่าวดีแก่เขาอิบรอฮีมซึ่งการจะได้เด็กคือลูกคนหนึ่งผู้มีความรู้ ا أ ภรยาของเขาคือนางสาระก็ออกมาตะโกนเสียงหลงพลางตีหน้าของนางตีอกชกหัวและกล่าวว่าผู้หญิงแกเป็นมันนะหรือจะมีลูก พวกเขาเมาลากาที่จำแรลงกล่าวว่ากระนั้นก็เถิดเพราะผู้อภิบาลของเธอได้ตรัสเช่นนี้แท้จริงพระองค์เป็นผู้ทรงปรีชาญาณผู้ทรงรอบรู้เสมอเขา อิบราฮีมกล่าวว่าดังนั้นธุระของท่านคืออันใดเล่าท่านผู้ถูกส่งมาเอ๋ย إ أ พวกเขากล่าวว่าแท้จริงเราถูกส่งมายังหมู่ชนผู้ทำผิด เพื่อเราจะได้ส่งหาหินทําด้วยดินแข็งลงมาลงโทษบนพวกเขาถูกตราเครื่องหมายไว้แล้วสําหรับการลงโทษณนะพระผู้อภิบาลของเจ้าสําหรับพวกฝ่าฝืน ดังนั้นเราได้นำผู้ที่ศรัทธาออกมาให้พ้นจากที่เมืองนั้นแล้วเราไม่พบผู้ใดในเมืองนั้นนอกจากบ้านหลังหนึ่งของปวงผู้นอบน้อมหมายถึงครอบครัวของลูธ ยกเว้นภรรยาของเขาและหลังจากการลงโทษแล้วเราได้ละสัญญาณร่องรอยหนึ่งสำหรับเตือนสติบรรดาผู้กลัวต่อการลงโทษอันเจ็บปวด إ أ และในเรื่องราวของมูซาก็มีสัญญาณหลายอย่างให้คิดเมื่อเราส่งเขาไปยังฟิร์ตอวพร้อมด้วยหลักฐานอันชัดแจ้งแต่เขาฟิร์ตอว ได้เบือนเสียจากการเทศนาของมูซาเนื่องด้วยกำแพงในอนุภาพของเขาและเขากล่าวว่ามูซาคือมายากอนหรือคนบ้า ه, มม م م. ดังนั้นเราจึงได้ฆ่าคือบำรับลงโทษเขาและไพร่พลของเขาแล้วได้โยนพวกเขาคือให้จมน้ำตาย ในลำน้ำคือทะเลแดงและตัวเขาฟิรอาวเองเป็นผู้ถูกตำหนิและในเรื่องราวของพวกอาร์ตก็มีสัญญาณหลายอย่างให้คิดเมื่อเราได้ส่งลมที่แห้งแล้งอย่างพวกเขาคือพัดกระนำทำลายตลอด8วันและ7ดคืน มันไม่ได้ละสิ่งใดไว้เมื่อมันได้พัดโหมมาประทะมันนอกจากทำให้มันเป็นเช่นกระดูกปนคือทำลายพินาสิน้นเหมือนสังหญ้าแห้งกรังหรือขี้เถ้า و อล لهمتمتع حتى ح ي และในเรื่องราวของพวกสมูทก็มีสัญญาณหลายอย่างให้คิดเมื่อมีกล่าวแก่พวกเขาว่าจงรื่นเริงชั่วเวลาหนึ่งเถิดแต่พวกเขาได้ละเมิดต่อพระบัญชาของพระผู้อภิบาลของพวกเขาโดยไม่สนใจต่อคำเตือนดังนั้นสายฟ้าผ่า เป็นเสียงกำปนาธที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยแผน่ดินไหวได้คร่าทำลายพวกเขาขณะที่พวกเขาจ้องมองอยู่แล้วพวกเขาไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้และพวกเขาป้องกันตนเองไม่ได้ วนและเราได้ทำลายหมู่ชนของนู์แต่ก่อนนี้แท้จริงพวกเขาเป็นหมู่ชนผู้ฝ่าฝืนและชั้นฟ้านั้น เราได้สร้างมันด้วยพระหัตพระอำนาจของเราและแท้จริงเราเป็นผู้ขยายอย่างแน่นอนและแผ่นดินนั้นเราได้แผ่มันดังนั้นเราเป็นผู้ปูแผ่ที่เลิศนี่กร,ระไรวินเนันนละ,ละ,ละี่ลนกระไ และของทุกๆสิ่งนั้นเราได้สร้างเป็นคู่เพื่อสู่เจ้าจะได้ใคร่ครวญดังนั้นจงรีบวิ่งไปยังพระบัญชาของอัลลอฮ์เถิดแท้จริงฉันมุฮัมมัดคือผู้ตักเตือนอันแจมแจ้งจากพระองค์อย่างพวกท่าน วะลาตะญะอัลูมะอัลลาฮิอีลาฮันอาคอรอินนีละกุมมินฮุนาดีรุมมุบีและจงอย่าตั้งพระเจ้าอื่นเคียงคู่อัลลาะแท้จริงฉันคือผู้ตักเตือนอันจ่มแจ้งจากพระองค์อย่างพวกท่าน ในทํานองนั้นไม่ได้มีรอซูลคนใดมายังบรรดาก่อนหน้าพวกเขาพวกอาหรับชาวมะกะเว้นแต่พวกเขากล่าวว่ารอซูลเช่นนั้นเป็นมายากอนหรือคนบ้า อตวาบบัลฮมคมตพวกเขาได้สั่งเสียข้อนี้เป็นพินัยกรรมแก่กันกระนั้นหรือที่ให้ค้านต่อร์ศูนหาไม่ได้พวกเขาล้วนเป็นมูชนผู้ลเมิดเกินขอบเขตภาตาวัลละอันหุมฟามาอันจะบิมดูมินวดักคิรภาินนัดดิกราตันฝ่อลม ؤمن ีน ดังนั้นจงหันห่างจากข้อเครียดแค้นของพวกเขาแต่อย่าทอแท้และไม่มีข้อตำหนิแก่เจ้าในเรื่องของพวกดื้อด้านนี้และจงตักเตือนต่อไปเพราะแท้จริงการตักเตือนนั้นให้คุณแก่ปวงผู้ศรัทธาและฉันอัลลอฮ มิได้สร้างยินและมนุษย์เพื่ออื่นใดโดยไร้จุดหมายเว้นแต่ให้เคารพพักดีฉันคือให้อยู่ในหลักธรรมระเบียบวินัยมิใช่ตามกิเลสต่ำเป็นพวกพ้องมันฉันมิปรารถนาเครื่องยังชีพอันใดจากพวกเขา และฉันมิปรารถนาที่พวกเขาต้องให้อาหารแก่ฉันแท้จริงอัลลอฮ์พระองค์คือผู้ประทานเครื่องยังชีพอย่างเหลือหลายผู้ทรงพลังผู้ทรงมั่นคง S <S د د ดังนั้นแท้จริงสำหรับบรรดาผู้ประพฤติผิดนั้นก็มีส่วนของการลงโทษเยี่ยงส่วนการลงโทษของสหายของพวกเขาแต่ก่อนนี้ดานูบุญหมายถึงภาชนะที่บรรจุน้ำไว้เต็มอดัดดัลุลอาจีม หรือวาสนาการลงโทษความหมายของท่านมุญาฮิตในอัลบุคอรีกิตาบุตตบศีรอัลซาริยตฉะนั้นจงอย่าให้พวกเขาขอให้ฉันเร่งการลงโทษนั้นเลยความวิบัติจึงมีแด่บรรดาผู้ปฏิเสธเนื่องในวันนั้นของพวกเขา ซึ่งพวกเขาได้ถูกสัญญาไว้